Here I am once again. I'm torn into pieces.
เอาละ เล่นเกมแค่นี้ดีกว่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผม RitwinterZ ซึ่งกับผมในเกม Van Stalker นั่นเอง ซึ่งแบบว่าใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วครับผมวันนี้วันที่ 30 ตุลาคม พรุ่งนี้ก็ 31 แล้ววันฮาโลวีนพอดี โรงเรียนบางแห่งก็อาจจะเปิดเทอมกันแล้ว พ่อกับแม่ทิ้งโน้ตเอาไว้ตรงตู้เย็นน่ะ ไปเช็คหน่อยดีกว่า กด ดูไม่เหมือนวิ่งเลย ทำความสะอาดห้องน้ำ เก็บถุงขยะ แล้วก็เอามันไปใส่ในถังขยะในห้องครัว ซื้อยาจาก ร้านขายยา แล้วก็เอาไปส่งให้คุณยาย ฉันควรจะทำความสะอาดห้องน้ำดีกว่า แต่อย่างแรก เปิดเพลงหน่อยสิ โหแบบอยากเสิร์ฟได้บรรยากาศ อารมณ์แบบอยากได้บรรยากาศเนี่ย เฮ้ย ดีขึ้นเยอะเลย ได้เวลาทำความสะอาดแล้ว จัดหูฟังแป๊บนึง อุ้ยเหี้ย ไอ้รอยแดงๆนี่อะไรเนี่ย โอเค ต้องถูย้ำหน่อยนะ ประมาณ 5-6 รอบอะกว่าคราบจะออก เฮ้ย อะไร นี่เสร็จเรียบร้อยครับ เปิดแม่งเบาๆไม่เป็น มันบอกว่า collect all นะ หมายความว่าเราต้องเก็บให้หมด มีประมาณ3อัน 2โอ้โห ยังเปิดไม่ได้ครับประตูออกไปข้างนอก โอ้ อันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของนะ แต่ยังไม่มีอะไร เฮ้ย ใช่ปะวะ นี่โมนาลิซาปะ เหมือนอะ เพลงดับเลย อะไรอ่ะ ทำไมเพลงดับล่ะ ต่อไปก็ออกไปซื้อยาครับผม เอาละทางที่ดีมุ่งหน้าไปที่ร้านขายยาดีกว่า ย่าบอกให้ซื้อยาแต่ยาอะไรไม่รู้ โอ้ย เฮ้ยนี่ อ๋อเหมือนแบบ บ้านเราเหมือนเป็นร้านแบบพวกขายของแบบ ของฝากอะไรอย่างเงี้ย ของที่ระลึกดิ ประมาณนั้นแหละ แล้วร้านขายยามันไปทางไหนวะเนี่ย เสาไฟต้นโคตรเล็กเลยอะ ตัวโคตรสูงอะเรา เฮ้ย รถตู้ น่าสงสัยนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ฟาร์มาซีแน่ๆอะ เช็คให้ชัวร์เฉยๆ Van Stalker สมชื่อเลยอะ เหมือนพวกแก๊งลักเด็กอะไรอย่างนี้เปล่า ลากขึ้นรถตู้อะ เหมือนหมีภูเลย ร้านพิซซ่า มันเล่นกับความระแวงอะเกมเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกระแวงครับผม นี่ไงร้านขายยา
Welcome back, Max. What can I get you?
ยินดีต้อนรับกลับมา ยินดีต้อนรับกลับนะแม็กซ์อยากได้อะไรหรือเปล่า เอา ยามา2 กระปุกครับเอาไว้ให้ย่าผม
You
อะไรนะ
want two pills? So pathetic.
เฮ้ยมันอยากได้ยา2 กระปุกเลยเหรออาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่ได้เป็นคนกินแต่ยายเป็นคนกิน
All right.
อ๋อ
Whatever you say.
เอาละ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตาม รอแป๊บนึง แล้วควรจะไปหาที่นั่งรอนะ คือแบบการจัดเตรียมยาเนี่ยมันใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรออาจจะเป็นแบบ ยาแบบที่มันมีเหมือนสารพิเศษอยู่อ่ะบางคนก็อาจจะแพ้ยา เลยต้องหายาตัวอื่นอ่ะ รถตู้นั่นอีกแล้ว เฮ้ยเฮีย แม่งตัด เต็ม
Here are the pills. Now get out.
อ้าวยาได้แล้วกลับไปซะ มาไม่ให้ซุ่มให้เสียง อยู่อยากโผล่ก็โผล่มา นึกว่าเป็นกระปุกแม่งมาแค่2 เม็ด อยากต้องการยาแค่2 เม็ดนะ คุ้มทุนไหมเนี่ย เดินมาตั้งไกล ผมนึกว่ามันต้องการยา2 กระปุกที่ไหนได้มันต้องการยา2 เม็ด ฉันน่าจะต้องมุ่งหน้ากลับไปเอาอ่ะฉันต้องการ backpack อ่ะ กระเป๋าเป้อะ backpack คือแบบว่านี่ผมกด shift แล้วนะคือความเร็วแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยอ่ะ ไปวะ ได้ยินใช่ไหม ได้ยินเหมือนผมใช่ไหม นี่ผมปล่อยคลิปแล้วนะ อันนี้เฮ้ย ไอ้รถตู้ ว่าทำอะไร นี่ขนาดกดชิปวะเนี่ยนี่ขนาดกดชิปวะเนี่ย ยังเร็วได้แค่นี้ บุกมา ชัดเจนแล้วมันบุกมาขโมยของแน่เลย ไม่เอะใจสักนิดเลยเหรอ ข้าวของกระจัดกระจายเละเทะ โอ้โหเดินข้ามแบบของไม่ได้ด้วยอ่ะ ภาพโมนาลิซาเอียง ใช่โมนาลิซาหรือเปล่าไม่รู้ผมเรียกไปก่อน ถุงขยะกลับมาอีกแล้วอ่ะ นี่ไง บ้านย่ามึงไกลขนาดนั้นเลยเหรอ มึงต้องใช้กระเป๋าเป้ไปด้วยอ่ะ บ้านย่าน่าจะต้องไปทางนี้แน่เลย ทางนู้นเราไปร้านขายยาแล้วทางนี้ก็ต้องไปหาคุณย่าดิ ถูกไหมไม่รู้ว่าเห็นว่าน่าสนใจ โอ้โห บ้านคุณย่าก็อยู่ลึกซะอีก ผมว่าใช่ น่าจะใช่ คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ โอ้ยกว่าจะขึ้นได้ ยาย อยู่เปล่า มี stamina โอ้ย โหซ่อนได้ด้วย เราจะจำไว้นะ บ้านอีกแล้วคุณ เฮ้ย เฮ้ยใครมา เฮ้ยเฮีย นี่ซ่อนเลย เหมือนบ้านใน Fears to Fathom เลยอ่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ Fears to Fathom เขามันเป็นอะไรนะเหมือน map แบบหนึ่งใน Roblox อ่ะ ออกจากที่นี่ ชิปออกไม่ได้ เฮ้ย อุ้ย ต้องหาค้อนมางัดนะ เฮ้ยเฮีย อุ้ย เฮ้ยเฮียแม่งอีกแล้ว เอาละ เปิดเบาๆไม่เป็นหรือไง ห้องส้วม ตู้เสื้อผ้า นี่ไงค้อน เร็ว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 
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
โอ้ยมีกุญแจกุญแจอีกเฮีย เฮ้ยเฮียแม่งมาอีกแล้ว เออกูตายดีกว่าเหี้ยเยี่ยมไปเลย เฮ้ยเหี้ยเกือบตาย เฮียเฮีย โอ้ยกูรอดได้ยังไงเนี่ย โอ้ยชิบหายเอ้ย ออกสักทีแม่ง ต้องรีบกลับบ้านแล้ว ไอ้สัตว์มาตามหลังมันแล้วเนี่ย ดีนะผมไม่ถอดใจยอมแพ้ไปก่อนน่ะ เล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะเพราะผมตัดคลิป อันที่จริงผมเล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว เฮ้ยเหี้ย โอ้โหแม่งกูไม่รอดอยู่ดีนี่หว่า
Yeah.
ใช่
I've got the money.
ฉันได้เงินแล้ว
Just like we planned.
เป็นไปตามแผนเลย
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
He didn't suspect a thing.
เขาไม่ได้สงสัยอะไรด้วยซ้ำ
From the pharmacy soon.
เขาจะไปที่ร้านขายยาในเร็วนี้
Before he gets back.
ฉันจะรีบ เอา
Relax, Gran.
ใจเย็นคุณยาย
Things taken care of.
ทุกอย่างจะต้องโอเค
I'll get rid of him soon.
เดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง อ้าว
I knew this would happen.
จะรู้ว่าไอ้นี่คงจะ เกิดขึ้นแน่
I have to warn him before he gets home.
ถ้าเตือนเขาแล้ว อุ้ย อ้าว เจม คือเหมือนไอ้โจรลักพาตัวแม่งเหมือนทำข้อตกลงกับยายเราแล้วอ่ะ คือแบบยายเรากับไอ้โจรแม่งมันรวมหัวกัน ก็โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ subscribe ผมนะครับขอมาที่เราไปก่อนสวัสดีครับ บางคนอาจจะยังไม่เชื่อ นี่ผมเล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ยจริงๆ